คนรุ่นพ่อผมมันจะมีแค่สองอย่างวัยรุ่นไทยตอนนั้นน่ะไม่สากลก็ลูกทุ่งไปเลย
ถ้าไอ้หานี่ชอบเพลงของพี่โปเตโต้เพลงใดเพลงหนึ่งนะ
เปิดวัน
มันเปิดของมันทั้งวัน
อัมพลอัลบั้มหนึ่งม้าเหล็กพอดีเลยนะผมใช้ผมใช้กล่องนั้นน่ะเก็บอุปกรณ์การเสพเรือนจำหนึ่งไม่เปิดเพลงให้ฟังเนี่ยมันมืดไปเลยนะ
อ่าพี่ดู ม้าเหล็ก สวัสดีครับแฟนๆชาว Headbangkok ครับอยู่กับรายการ Live and Loud นะครับวันนี้ Jeddy นะครับเจ้าของ Headbangkok ดำเนินรายการครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยผมติดตามพี่ๆสองคนนี้ดูเกือบทุก อี พี นะครับผมขอต้อนรับพี่เอิร์นวัดใหญ่และพี่หรั่ง พระนครนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ คือมาที่เนี่ยรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ๆตลอดเพราะดูคลิปตลอด <laughs> เหมือนเป็นคนใกล้ตัวแล้วแล้วแบบ location ที่แบบของบ้านพี่หรั่งนี่ก็แบบเออเราแบบผ่านตาทั้งแบบช่องพี่หรั่งเองหรือว่าสัมภาษณ์คนอื่นๆที่มาสัมภาษณ์พี่หรั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุ้นตามากแน่นอนครับมาใน
ครับ
Headbangkok เราต้องมาพูดถึงเรื่องดนตรีซึ่งผมคิดว่ารายการอื่นน่าจะแทบไม่ได้คุยเรื่องดนตรีกับพวกพี่ๆเลยครับ
ยังฮะยัง
ยังไม่มีครับผม
ยังนะยังนะ มีแต่คุยเรื่องสัตว์สัตว์ไปเรื่องสัตว์ในคุก
อ่าครับ งั้น
มันก็เลยแปลกๆเหมือนกันนะ
งั้นเรากลับมาคุยเรื่องสัตว์ในคุกแล้วกันครับไม่คุยเรื่องดนตรี
นั่นไม่คุยเรื่องดนตรี
แน่นอนครับมาใน Headbangkok เราต้องมาพูดถึงเรื่องดนตรีช่วงนั้นฟังเพลงอะไรกันบ้างครับ
คือเท่าที่ผมจำจำได้เลยเนี่ยยุคของผมตอนเด็กๆเนี่ยที่ดังเลยเนี่ยลิ้นกับฟันพี่เบิร์ด
อ่าพี่เบิร์ดโอ้โหยุคนั้นพีค
โอลิ้นกับฟัน
พี่กินหนูพี่กินหนู
มาก
อ่าแล้วพี่ขี้หนู
พี่ขี้หนู
พอเติบโตขึ้นมาหน่อยก็อนันต์บุญนาค
คู่กัดคู่กัด
อ่าครับ
อ่าดูคอนเสิร์ตมา
อ๋อ
กลับมาที่บ้านดูตัวเรา
ที่
อ่า
นะเอ แล้วพอเริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆพอเข้ามสามเนี่ยยามลาบานูนดูดม้าแล้วตอนนั้นติดยาแล้ว เพลงยามมาเนี่ยทั้งคืนเลยเหมือนกันดูดทั้งคืนเหมือนกัน
เหม่อมองฟ้า
มองทั้งคืนเหมือนกันอันนี้อันนี้ของตัวผมนะก็เป็นเพลงลักษณะแนวๆนี้อ่า
อ่าครับผมเอาของพี่อะไรบ้างครับ
ของผมถ้าถ้าย้อนจำความได้ถ้าแบบไปมีส่วนร่วมกับเพลงกับกิจกรรมเนี่ยไล่ตั้งแต่อนุบาลเลย
อ่าครับ อนุบาลเลยเอ้ย
อนุบาลเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมเข้าจังหวะเพลง
เข้าจังหวะครับ
จำได้ตอนนั้นยุคผมนกแล
โอ้โหนกแลเลย
เก่าจัดมันต้องไปยืนเต้นอยู่ที่โรงเรียนนะ เต้นทั้งวันซ้อมไม่หยุดเต้นอยู่ท่านี้ทั้งวันเนี่ยนกแลนกแก้วอะไรเนี่ยผมจำได้นี่คือเพลงตอนนั้นดังด้วยนะวงนกแล
<laughs> ครับผม ครับผม
ศิลปินจากบนดอยใช่ไหมตอนนั้นดังมาก
อ่าใช่ครับนกแล
พอมาประถมก็จะเป็นพวกป๊อปแดนเจเจตรินทัดณตะกั่วทุ่งทัดเท้าไฟ
อ่า ครับเท้าไฟ
เต้นบ้าเหมือนกันผมเต้นไม่หยุดเหมือนกันที่โรงเรียนเขาจับผมไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยพอมาระดับมัธยมก็เริ่มเนี่ยแหละ
<laughs> ผมครับผม
อาร์ เอส Grammy
ครับผม
โอ้สองฝั่งนี้เลือกไม่ถูกเลยตอนนั้นบอยสเกล
บอยสเกล
ลิปกะออยแรปเตอร์เจอาร์วอยอะไรเต็มไปหมดตอนนั้นน่ะโดนสิ่งเหล่านี้ดูดเข้าไป
ครับ ครับผม
อยากจะเป็นอย่างนั้นรู้สึกว่ามันเท่มันอะไร
อยากเป็นบอยแบนด์
อยากเป็นบอยแบนด์ชอบแรปเตอร์ชอบมาก
เป็นบอยแบนด์
ไหนๆขอบอสเกลสักนิดนึง
เลยแบบ ขอคือเสียงมันจะไม่
<laughs> ไม่แหบพอเหมือน
ไม่แหบพอ
อ่ะแรปเตอร์แรปเตอร์สักนิดนึง
พี่ตา
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องต้องต้องไม่ชัดนะต้องไม่ชัดมันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ผมว่าตอนหลังก็มาเนี่ยแหละผมไปฟังอย่างเงี้ยเยอะเกินไปความรู้สึกพ่อผมเหมือนรู้สึกว่าผมกำลังจะหลงทางแล้ว
ต้องใช่ <laughs> โอเค
กำลังจะโดน
<laughs> ไม่ชอบให้มาทางป๊อป
ไม่อยากให้ไปทางบอยแบนด์ไม่ถูกโฉลกกับบอยแบนด์พ่อผมพ่อผมชอบฟังสากลฟังเฮฟวี่ฟังเมทัลฟังอะไรของเขาไปเรื่อยพ่อผมก็พยายามเอาสิ่งเหล่านี้มามาใส่สมองผมตอนนั้นนะ
ครับผม อ่า อ่า แน่นอนจุดเริ่มต้นของทุกคนมันก็มาจากเพลงป๊อปกันทั้งนั้นครับเราเสพ
ครับ
อาร์ เอส Grammy ดูในทีวีฟังวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์ก็เห็นแต่พวกนี้งั้นผมถามว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักเพลงร็อกของพี่ๆทั้งสองคนมันเริ่มต้นตอนไหนครับ
คือถ้าผมนะเพลงร็อกเนี่ยคือผมในคุกแล้วกันต้องบอกว่าในคุกตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองไอ้อย่าง Silly Fools นี่ร็อกไหม
ร็อกครับพี่
อุ้ยล็อกเลย
เออ
โอ้ร็อกจัดๆเลยครับ
ล็อกล็อกล็อกเลย
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยเหมือนกับผมติดคุกเด็กเนี่ยแล้วเขาเปิดเพลง
วงนี้ครับ
Silly Fools เนี่ยโอ้โหแบบเปิดแบบทุกวี่ทุกวันทุกเพลงเลย
เหมือนเป็นเพลงมาร์ชอะ
อ่าเหมือนเป็นเพลงประจำตรงนั้นเลยแล้วก็
เพลงมา เพลงชาติประจำ
แล้วก็เหมือนกับมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่ากองงานดนตรีอ่ากลุ่มนักโทษที่มีความสามารถนะ
สถาบัน ครับ อ่า
ก็จะไปเล่นร้องเพลงก็จะแกะกับ Silly Fools เนี่ยเสร็จแล้วพอผมเริ่มเติบโตขึ้นมาไปเข้าเรือนจำเนี่ยก็จะเริ่มมาพวก Big Ass อ่าบอดี้สแลมเสร็จแล้วก็จะเป็นแนวพวกนี้อ่าเป็นแนวพวกนี้ค่อนข้างในเรือนจำค่อนข้างจะเปิดซ้ำๆ
อ่า
ส่วนผมนี่พ่อมาใส่สมองตั้งแต่เด็กตอนแรกก็เอาไทยๆไปก่อนพวกล็อกอุตสาหกรรมก่อนเป็นพวกพงษ์พัฒน์
อ่าของผัดปกเหล็กใช่ไหม
พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงมาใส่ อ่าตอนนั้นเป็นชุกภาคสองเวรกรรมทรมานฟั่นเฟือน
ครับ อืมครับ
เขาบอกว่าถ้าผมฟังเพลงเนี่ยหัวจิตหัวใจจะกล้าแกร่ง อกหักแล้วจะไม่ฟูมฟายเป็นเพลงแนวจิ๊กโก๋หักนักเลงอกหักเขาเอาพวกนี้มาใส่สมองผมเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนผมฟังให้มันก็เพราะนะมันก็ได้นะมันก็ให้อะไรกับชีวิตเออมันก็ทำให้เราเข้มแข็งอะไรมาเนี่ยจนชีวิตผมเริ่มหักเหแล้วไปดูดม้าแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้จะเป็นอัมพลอัลบั้มหนึ่งม้าเหล็กพอดีเลยเนี่ยผมใช้ผมใช้กล่องนั้นเนี่ยเก็บอุปกรณ์
<laughs> อ่าพี่ดู ม้าเหล็ก โอ้โห
การเสพ อัลบั้มนี้ผมถูกใจผมมากแล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์ผมมากก็ใช้กล่องตลับเทปคาสเซ็ตเนี่ยเก็บอุปกรณ์พวกนี้เป็นม้าเหล็กไปตอนนั้น
ครับผม
เธอเห็นฟ้าร้องฟ้าคะนองนั่นไหมอะไรเงี้ยดุดันเหลือเกินตอนนั้นก็มาฟังเพลงร็อกไปเรื่อยเนี่ยพ่อผมก็เริ่มเอาสากลมาใส่ใส่ใส่ให้เราเงี้ยจนเลยเราแนวเฮฟวี่นี่มันรุนแรงนะตอนไม่ชอบหินเหล็กไฟ
ลองไหม ครับ อ่าหินเหล็กไฟก่อน
ชอบหินเหล็กไฟชอบมากชอบพลังเสียงร้องของพี่โป่งเขา
ครับผม
มีพลังมากชอบตรงต้องย้อนกลับไปหาประวัติหาอะไรเขาฟังอะไรเงี้ย
ครับผม
ไปไล่ไปถึงไปเจอไปหาซื้อเทปเก่าๆเดียวลานโปรเจกต์อะไร
เดียวรานโปรเจกต์ครับ
ใช่ตอนนั้นหาประวัติเขาตั้งวงนาออนนะแล้วก็มาอินอินเฟอร์โนโซดาแล้วก็มาดิโอลานอะไรประมาณนี้จนมาเป็นหินเหล็กไฟตอนนั้นชอบชอบ
ครับผม โซดา ครับผม อ่า อ่านี่คือล็อก scene ไทยแล้วปุ๊บมันข้ามไปต่างประเทศได้ยังไงครับผม
อืม อืม พ่อเนี่ยแหละครับพ่อเริ่มเปิดให้ฟังชอบตอนนั้นพ่อชอบเปิด
ครับ
Deep Purple
Deep Purple
ไอ้ตอนนั้นจะเป็น Highway Star
Highway Star ครับ
อะไรพวกเนี้ยผมไม่เข้าใจผมก็ถามพ่อเงี้ยไอ้
Smoke on the Water
Smoke on Water ตาตาตา
ครับ
ตาตาตาแนวผมก็ถามพ่อว่าเนี่ยเพลงมันสื่อความหมายแล้วว่าดูดผ่านน้ำอะไรประมาณนี้
แต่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 
ผมก็สงสัยมันไปดูดอะไรผ่านน้ำพ่อว่าดูดผ่านน้ำแล้วก็ไปเจอวิมานสวรรค์เจอนู่นสายลุงนู่นตามตามเนื้อเพลงตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจหรอกผมเด็กพอโตมาเริ่มเข้าใจที่มันดูกัญชานี่ว่า
อ่า
แล้วก็
<laughs>
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย คนรุ่นพ่อผมมันจะมีแค่สองอย่างวัยรุ่นไทยตอนนั้นเนี่ยไม่สากลก็ลูกทุ่งไปเลย
ครับ อ่า
สตริงไม่มีเขาบอกตอนนั้นสตริงไทยเป็นสตริง combo อะไรยังไม่มีจะเป็นพวก
ครับ
Impossible เหมือนสตริงไม่เต็มอ่ะจะเป็นแบบเหมือนแค่กึ่งกึ่งลูกกรุงอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าครับ
แล้ววัยรุ่นไทยตอนนั้นมันก็เลือกแค่ว่าถ้ามึงจะฟังเพลงก็ลูกทุ่งไปเลยถ้ามึงไปเป็นสากลก็สากลไปเลยส่วนพ่อผมเป็นคนกรุงเทพก็ก็สากลเนี่ยก็ฟังแนวแนวนี้มาอะไรประมาณนี้
ครับ อ่าก็เลยมายัดเยียดให้เพื่อนอีกด้วย
ใช่มายัดเยียดให้ผมเป็นคนแบบนี้ให้ผมฟังเพลงแนวแนวนี้อะไรประมาณนี้
ครับผม อ่าแล้วพี่หรั่งครับมีโอกาสไปฟังพวกเพลงสากลพวกเป็นร็อกๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับผม
คือผมไม่ค่อยได้ชอบฟังเพลงลักษณะแบบนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็ฟังในเรือนจำฟังจนมันติดหูก
ครับ ครับ
็คือเขาก็เปิดซ้ำๆเออเราก็ชอบคือผมชอบแนวเพลงที่มันแบบคือเพลงร็อกที่ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีเนื้อเนื้อเพลงมันเหมือนผมชอบเพื่อชีวิตด้วยไง
อ่า
แบบอินอะอินกับเนื้อร้องเอออะไรเงี้ย
คือคือแนวเพลงอะล็อกแต่เนื้อหาเพลงเพื่อชีวิต
อ่าไม่ได้รักรักจ๋าหวานชื่นขนาดนั้น
อ่าผมผมก็ชอบฟัง อย่างอย่างอย่างปูพงษ์สิทธิ์ผมก็ฟังผมชอบมากนะอ่าเพราะว่าเนื้อเพลงเขาเหมือนกับโอเคเขียนมาดีนะอะไรเงี้ยเราฟังแล้วเราก็อินอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่ปู ครับผมหลายๆคนอาจจะเห็นเออคือเนื้อหาเขาแบบก็เกี่ยวกับเพื่อชีวิตดนตรีแต่ว่าดนตรีพี่ปูหลายๆเพลงนี่คือร็อก
ล็อก
หนักมาก
คาราบาวก็เช่นกัน
อาคาราบาวได้ครับ
บัวลอยใครบอกเพื่อชีวิตดู
ครับผมโอ้โห
กีตาร์เกี้ยวกราดมาเลย
ตื้อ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 
ตื้อดื้อคำรามมาเลยดูตีกันสนั่นเพื่อชีวิตยังไงตีกันยับทุกทุกที่เลย
<laughs> พอคุณพ่อป้อนแล้วมีโอกาสแบบไปค้นหาวงอื่นๆฟังเองต่อต่อเนื่องไหมครับ
ก็มีหาอะไรเงี้ยจริงๆอะผมก็ฟังหลายๆแนวผมก็ไม่ได้ไม่ได้น้ำเต็มแก้วฟังทุกแนวแหละผมก็หาหาหาความเป็น signature ของมันเฮ้ยทำไมเขาฟังกันมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ลูกทุ่งอะไรผมก็ฟังหมดนะฮิปฮอปแรปเปอร์อะไรผมฟังหมดแหละหาข้อดีของมันอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ผมไปเห็นล็อกเนี่ยผมว่าล็อกเนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ตเดียวนะที่เรียกคนเข้ามาดูได้เยอะมากๆไอ้ผมเคยไปดูไอ้ดูในใน
ครับผม
YouTube คอนเสิร์ตเมทัลลิก้า
อเมริกาครับ
มอสโก in Moscow
โอ้อันนั้นสุดยอด
คนดูเป็นล้านน่ะคิดดูคอนเสิร์ตเดียวคนดูเป็นล้านทำไปได้ยังไงตอนนั้นเพลง
ใช่ครับ ครับผม
Enter Sandman
ครับผม
โอ้โหเป็นภาพประวัติศาสตร์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าไปดูหูนี่คอนเสิร์ตบ้าเลยนะคนคนดูเป็นล้านยิ่งกว่าม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะคน โอ้โหแม่ง
<laughs>
เท่ากับคนหนึ่งจังหวัดเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ใช่ครับ
มาดูคอนเสิร์ตนี้มันเป็นไปได้ยังไงดนตรีร็อกผมก็เลยร็อกเกอร์นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆอะไรประมาณนี้
ครับผมที่เซอร์ไพรส์คือพี่เอิญก็ฟังมารินแมนสันด้วย
ก็เลยฟังฟังแต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะพยายามหาข้อมูลพยายามฟังชอบ
<laughs>
character เขา
ครับผม
ชอบความหลอนๆความอะไรหลุดหลุดรั่วๆของเขามันมันคือมันหลุดดีผมชอบมันโรคจิตดีอ่ะมันดูมันจิตจริงๆอะไรประมาณนี้ผมก็ชอบ
ครับผม ครับผม
character เขาอะไรเงี้ย
อ่าครับผมแล้วพี่เอิญเคยเห็นพวกวงอย่าง Slipknot อะไรพวกนี้ด้วยไหมครับผม
ก็ดูไอ้หน้ากากหน้ากากก้าวหน้าผมไปเริ่มเห็นเนี่ยจากในเรือนจำ
ครับผม อ้าวเรือนจำเลยครับ
เขาเป็นหนึ่งในแบบสัก Slipknot เนี่ย
อ้าวจริงเหรอครับ
ใช่คนผมก็ชอบสัก
โอ้ ผมเพิ่งทราบ
ใช่
ก้าวหน้าเนี่ยเต็มไปหมด
ครับ
ไม่ขาก็แขนก็ตัวเนี่ยจะต้องมีก้าวหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเป็นหนึ่งในแบบสักแล้วมันมันเอาแบบมาจากไหนวะอ๋อเป็นวงวงวงดนตรีร็อกก็ดูอ๋อ
ครับ ครับผม ครับ
Slipknot นี่หว่าอะไรเงี้ย
อ่า
เริ่มแต่รู้จักจากรอยสักจากเพื่อนที่มันสักสักกันเป็นแบบสัก
อ๋อก็เรียกว่าวงไปถูกโปรโมทจากรอยสักในเรือนจำ
ใช่ใช่ผมไม่รู้ผมไปเห็นจากตรงนั้นเนี่ย
เหมือนกันนะครับ
ถ้าพูดถึงรอยสักรอยสักดังๆเนี่ยต้องต้องพี่แบงค์วงแคสนะในเรือนจำนี่สักยากระยุงเต็มไปหมดเลย
ที่ อยากกันอยู่
เต็มไปหมดเลย
ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ชอบพี่แบงค์ในยุคนั้นนะ
ครับ
ผมดู character เฮ้ยเท่ดีคือเป็นล็อกผมสั้นนะเสื้อกล้ามมีรอยสักในยุคสมัยนั้นยังไม่มีใครมีอ่า
ทำผมตั้งด้วย พี่แบงค์ครับ
เออ
ยุคนั้นยังไม่มีศิลปินไทยยังไม่ค่อยสักกันแล้วพี่แบงค์เขามีมังกรมาแล้วเขามีไอ้วงวงนี้เขาว่าเป็นพระอาทิตย์
ครับ วง อ่าครับ
แต่คนในเรือนจำชอบเรียกว่ายากันยุง มันเหมือนกบยากันยุง
เสียเลย
แล้วไปสักกันเต็มเลยในเรือนจำอ่ะ
แล้วมันสักกันเต็มความเป็นแบบว่าความเป็นไอคอนของเขาความแบบว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางรอยสักคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้ว Slipknot ก็มี
ผมเชื่อวัยรุ่นไทยน่าจะเกินพันคนน่ะต้องมีไอ้ตรงเนี้ยวงวงของเขาเนี่ย
ครับผม ยุคนั้นของจริง
ยุคนั้น
ใช่แล้วก็อย่าง Slipknot เนี่ยทำไมเขาถึงสักหน้าด้วยเพราะในเรือนจำเนี่ยมันจะมีการนิยมสักกันเช่นมังกร
ครับ
ไม้เลื้อย
ครับ
หน้าปีศาจเขาเรียกว่าหน้า
หน้าปีศาจ
อ๋อหน้าปีศาจ
ปีศาจอ่ามึงคิดมาเถอะ
ฟันแหลมแหลม
หน้าปีศาจไหนก็ได้ใส่เข้ามาให้มันเต็มเต็มเต็มเนี่ยเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เขาเรียกว่าหน้าปีศาจ
ครับ
เออก็เดี๋ยว
ไอ้ก้าวหน้านี่แหละ
ก้าวหน้านี่แหละ
อ๋อครับ
เพราะเมื่อก่อนจะมีมังกรไม้เลื้อยมันก็ดูแบบเก่าเก็บแล้วอ่ะรุ่นเก่าก็มาเป็นยุคยุคนี้ก็เป็นแบบนี้
หน้ามังกรไม้เลื้อย
มังกรในคุกนี่มีมังกรเลขหนึ่งมังกรเลขสองมังกรเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลยนะ
มังกรพับไปพับมามั่งพับจนแบนจนไอ้นี่ยับไปหมดแล้วอ่ะ
ครับผม
มังกรกล่องไม่ขีดเนี่ยก็ไปอยู่ที่หน้าอกคนหลายคนนะ
มังกรอะไรไม่ขีดตาพญานาค
ใช่
ถูก
อย่างเงี้
มีหมด
ต้องฮะ
ยครับโอ้
มีหมด
มีมังกรดราก้อนบอลบ้างไหมครับในเรือนจำมีด้วยครับ
มีเห็นมาหมดแล้วมีทั้งยันลูกดราก้อนบอลมีหมด
โอ้
มี เคยเห็นฮาสุดมันเป็นเคยเห็นกระป๋องแป้งเภสัชไหมเป็นเหมือนเป็นรูปผู้หญิง
เป็นหน้าหน้าผู้หญิงอ่าครับ
อันน่ะกินมาดามหอมชื่นใจน่ะน่ามันสักไอ้หน้าเต็มหลัง
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยผมผมให้ตังค่าสปอนเป็นแบบนะพรี
พรีเซนเตอร์
อ้าวจริงๆ
เซนเตอร์
โฆษณาครับ
อ่ะผมผมเอ่ยชื่อเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อกบโรคจิตเกเรมากในคุกเลยนะเกเรมากแบบโอ้ยนักบู๊เลยรู้ไหมตัวสักอะไรมิกกี้เมาส์
ครับ
มันสวนทางกับชีวิตที่มันดำเนินมากเลย
คอนทราสต์
ดราก้อนบอลโดเรมอนเห็นมาหมดแล้ว
มีหมดเลยครับของพี่เอิญก็มีรอยสักใครนะครับ
สักมีหมด นี่มาริลินแมนสัน
มารินแมนสันอันนี้ได้ได้มาจากไหนครับ
ครับ ได้มาจากข้างในทั้งนั้น
ข้างในเหมือนกัน
ชอบเขาชื่นชอบเขาก็เลยสักเป็นที่ระลึกให้เขาตอนแรกอยากจะสักหน้าคนอื่นแหละแต่มันไม่มีไม่มีแบบไม่มีอะไรแบบมันหายากภาพเหมือนก็ดูเราก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ
ก็เอาเอาแบบให้เพื่อนสักจากเสื้อยุคนั้นอ่ะในเรือนจำมันใส่เสื้อวินเทจได้ชอบใส่เสื้อวงล็อกใส่มันอยู่คนใส่อยู่งั้นไหนพวกวงล็อก Lamb of God Limp Bizkit อะไรอ่าใส่หมดผมใส่หมดแล้วก็มีรูปพวกนี้ผมก็มาเอามาเอามาสักได้อะไรประมาณนี้
Lamb of God ด้วย ครับผม ตอนนั้นพี่เอิญไปหาเสื้อมาจากไหนครับยุคนั้นครับ
ก็ยุคนั้นเรือนจำมันมันอะลุ่มอล่วย
ก็ให้เจ้าที่ซื้อให้ก็บอกเขาไปดิ
เอาตรงๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็ถือเข้ามา
<laughs> ปากกิ้ว
เขาไม่ว่าอะไรตอนนั้น
มันไม่ว่าอะไร
ยุคนี้ไม่ได้แล้วยุคนี้ใส่แต่เครื่องแบบยูนิฟอร์มผู้ต้องขัง
อ๋อครับ อ๋อคือยุคก่อนนี่เหมือนเดินสยามโชว์แฟชั่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าใช่อุ้ยแต่งตัวข้างในข้างในเขาแต่งตัวกันรู้เรื่องเลยนะข้างใน
มีตังค์เนี่ยก็คือให้เจ้าที่ซื้อมาเลยเกงยีนขาสั้นเข็มขัดหนังแล้วก็ไอ้หัวเข็มขัดใหญ่ๆอย่างนี้
อืม บางทีก็กางเกงยีนแพงๆนี่แหละแต่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนละ
อืม เปลี่ยน
ครับ
เขาไม่ให้ใส่เป็นสีสีให้ใส่แต่สีดำสี
น้ำเงิน
สีน้ำเงินสีกรม
อ่าคุมโทนแล้วไม่ให้แฟชั่นเกินไป
ใช่
แล้วคิดดูนะแล้วเพลงพวกเพลงเนี่ยทำไมถึงดังในคุกรู้ไหม
ครับผม ครับ
สมมติมันจะมีเสมียนเสมียนนี่คือเป็นนักโทษแต่ขึ้นมาเหมือนกับมีอิทธิพลอิทธิพลในการดูแลนักโทษ
ครับ อ่า มีบ้างแล้วอ่าครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวเขาจะได้สิทธิพิเศษเพลงเนี่ยจะเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วนักโทษทำงานทำไปฟังเพลงไปเพลินถ้าไอ้หานี่ชอบเพลงของพี่โปเตโต้เพลงใดเพลงหนึ่งนะ
ครับ
เปิดบอล
มันเปิดของมันทั้งวันเราฟังจนกูรำคาญเลยเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับผม
อ่า
ผมเคยอยู่ในยุคหนึ่งมีเสียงรอสาย
อ่าลิง
อ่าโอเคโอเค
ที่ว่าสามารถขอเพลงได้เลยเขาก็จะขอเพลงฟังขอเพลงฟังอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในยุคที่อย่างเงี้ยนักโทษเป็นคนเปิดเพลงเองอยากฟังอะไรก็จะบอกบอกกันแต่ส่วนใหญ่มันจะเปิดอย่างที่มันอยากฟังเองอะไรประมาณเนี้ยเปิดแม่งอยู่งั้นวันนึงมันสิบรอบอะไรเงี้ย
โทน ครับผม อ่าครับ ครับ
แล้วมาเป็นยุคนี้ไม่ได้ละยุคนี้อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วแต่ว่าเขาจะเปิดอะไรให้เราฟังเลยเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้และเรือนจำล่าสุดที่ผมอยู่นี่หนักเลยไม่ให้ฟังเพลง
ครับ ครับผม ไม่ให้ฟังเพลงเลยครับ
โคตรเหงาเลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าพอชีวิตมันไม่มีเพลงอ่ะเออแม่งเพลงพอไหนเปิดที่มันเสียงสวรรค์อ่ะมันผ่อนคลายมันพอขาดเพลงไปชีวิตแม่งเฉาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันขาดเสียงเพลง ครับผม
เขาอนุญาตไม่อนุญาตให้ฟังเพลงว่านักโทษไปเล่นการพนัน
อ่ะเขาทำกันยังไงครับ
งงไหม
ไม่เคยพบไม่เคยเจอ
เวลาเพลงที่มีมิวสิกวิดีโอมันจะมีให้ที่ให้ดาวน์โหลด
อ่าครับ
แล้วมีรหัสนู่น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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขเท่านี้เท่านี้นี่
อ่าอ่าอ่าครับ ดอกจันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ดอกจันนู่นดอกจันนี่มันเล่นพนันกันด้วยตัวเลขเนี่ย
โอ้โห
มันจับกันเลยว่าคนละสามเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็เอาไปเลือกไปคนละสามเบอร์ใครมีเบอร์อยู่ในเพลงนั่นน่ะก็ได้ตังค์
โห
มาเล่นกันอย่างนี้พอเปิดขึ้นมาเพลงนึงเนี่ยมันจะมีเสียงเฮตลอดเวลาจนเจ้าหน้าที่งงอ่ะนี่กูเปิดอะไรให้มึงดูเปิดฟุตบอลหรือกูเปิดมวยเปิดอะไรทำไมมึงเฮกันไม่หยุดแต่แต่ทุกเรือนจำแหละเขาจะมีวงดนตรีของเขา
เอามีวงดนตรีด้วย
มีมีมีอย่างคุกเนี่ยคนเป็นร้อยเป็นพันมันจะต้องมีหลุดเข้ามาบ้างแหละนักดนตรี
ครับผม
อ่าแล้วก็มาฟอร์มวงกันข้างในเงี้ยใครมีฝีมือเล่นกีตาร์ตีกลองร้องเพลงก็หัดกันไปบางที่เขามีเป็นชมรมเขาเลยให้เล่นดนตรีเป็นดนตรีบำบัดส่วนมากคุกที่เป็นพวกชุมชนบำบัดอ่ะ
ใช่
อ๋อ
จะมีดนตรี
ดูพี่แพทเพราะว่าแพทอะ
วง
อืมล่าสุดสัมภาษณ์แพท
อ่าพี่แพทอ่าพี่แพทได้
แม่งร้องร้องทั้งวันทั้งคืน
นี่ฮามาก เขาเล่าให้ฟังเขาบอกเขาเข้าเรือนจำวันแรกเลยนะเอาไงยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเข้าไปแล้วเนี่ยยังไม่รู้จะทำไงต่อกับชีวิตเลยเช้าลงมาเนี่ยเจ้าหน้าที่สะกิดเลยไปเลยเขาถามไปไหนไปร้องเพลง
ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อน
ไม่ได้แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงประมาณสี่ห้าเพลงมันเขาบอกว่าทุกคนนี่ happy มาก
ครับ
ส่วนเขาเนี่ยไม่ happy เลย ฉันเข้าใจเธออยู่ฉันเข้าใจ
<laughs> อ๋อสิบล้อครับ
ใจเธอดี
เธอดีแต่ใครจะเข้าใจเขาบ้าง
ความลับ
เขาเข้ามาวันแรกร้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเข้ามาวันแรกยังไม่รู้เรื่องจะไปไหนต่อจะทำอะไรกับชีวิตเนี่ยให้ไปร้องเพลงสี่ห้าเพลงตอนนั้น
เออ แล้วพี่ๆทั้งสองคนมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตวงร็อกเล่นอะไรอย่างงี้กันบ้างหรือเปล่าครับเอาอันนี้คือชีวิตนอกนอกเรือนจำเลยครับผม
น่าเสียดายชีวิตผมจริงๆเลยไม่เคยเลยครับ
อืม
อืม
มันอยู่แต่ในคุกเยอะไปหน่อย
อืม
แล้วพอออกมารอบนี้ปุ๊บมันก็เติบโตขึ้นมาเราก็ไม่ดีมีอะไรครอบครัวก็ไม่เคยไปไม่มีโอกาสได้ไป
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปแบบนี้
มันจะมีเหตุให้ต้องไม่ไปเพราะสมัยนั้นน่ะผมฉี่ม่วงไง เอาตรงๆเลย คือด่านมันเยอะไง
ครับผม
อย่างที่เพื่อนชวนไปพี่แบงค์วงแคสเว้ยเล่นที่ไบเทคบางนาเว้ยนู่นนี่ซื้อตั๋วซื้ออะไรเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแบบพอถึงเวลาจะไปเงี้ยเฮ้ยไม่โป่งว่ะคือเราอาจจะได้ดูคอนเสิร์ตแต่เราจะ
ครับ ด่านเยอะ ด่านเยอะ
เราอาจจะหายไปจากโลกสักพักใหญ่เลยอะไรแต่ทุกวันนี้ไปได้หมดแล้วนะ
<laughs> อ๋อ อ่าครับผม
ไปได้หมดทุกวันนี้โป่งแล้ว
เพราะทุกที่ไม่เราพวกระบบ
โป่งแล้วทุกวันนี้
ฉี่ไม่ม่วงไม่ม่วง
ครับผม ไม่ม่วงแล้ว
ใสๆแล้วทุกวันนี้ไปไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ครับผม มาพูดถึงชีวิตช่วง วัยรุ่นของพี่ๆทั้งสองคนบ้างว่าก่อนก่อนเข้าเรือนก่อนเข้าเรือนจำเราช่วงนั้นแบบเออสภาพแวดล้อมสังคมตอนนั้นที่มันอยู่มันเป็นไงมันถึงแบบชักนำให้พวกพี่ๆรู้สึกว่าต้องอยู่ในวงโคจรที่แบบเป็นแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือผมเนี่ยชีวิตพังเนี่ยเพราะว่าครอบครัวด้วยคือครอบครัวเป็นส่วนสำคัญเลยคือพอจังหวะชีวิตแม่เสียปุ๊บเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยเหมือนกับเริ่มดื่มเหล้าพอพอเริ่มดื่มเหล้าเนี่ยคือด้วยเขาไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้มันก็กลายเป็นคนใช้ความรุนแรงเริ่มลงโทษผมกับพี่สาวหนักตีแบบไม่มีเหตุผลน่ะเราก็ซึมซับแต่ความรุนแรงแบบนี้โดนตีทุกวันโดนตบคือตบเลยนะเด็กหกขวบเนี่ย
ครับ โห
พูดไปเรื่อยตบฟั่มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยเราซึมซับแบบนี้จนพอมีโอกาสไปเรียนโรงเรียนเราก็ไม่ได้มีเงินมากทำได้มากสุดก็เรียนโรงเรียนวัดด้วยความที่เป็นเด็กลูกครึ่งเนี่ยมันก็ถูกล้อไง
อ่า
มันโดนล้อไอ้ฝรั่งดอยฝรั่งขี้นกเนี่ยแรกๆมันก็ทนแต่เราเรียนคู่กับพี่สาวเราสัญชาตญาณเรารักพี่สาวเราเนี่ยมันล้อเราโอเคพอทนได้มันล้อพี่สาวเราล้อไปล้อมามันก็เกินความอดทนก็จำได้เวลาพ่อใช้ความรุนแรงกับเราตีเราอะไรเงี้ยเรากลัวเรากลัวเจ็บอะก็เริ่มชกต่อยใครล้อเราต่อยใครล้อเราต่อยเฮ้ยไม่ได้ผลไหม
อ่าเราก็ อ่า
ได้ผลหมายว่าจากคนที่ล้อเราเนี่ยเริ่มไม่ล้อเริ่มมายอมรับเราอ่าเริ่มมาเป็นพรรคเป็นพวกเราความเป็นเด็กมันคิดไม่ได้ก็คิดว่านี่คือวิธีการป้องกันตัวเองหลังจากนั้นมาเริ่มกลายเป็นเด็กใช้ความรุนแรงพอในยุควัฒนธรรมตอนนั้นก็คือเหมือนกันเราชอบยกพวกตีกันเรารู้สึกว่าการเป็นผู้นำแบบนี้กลุ่มเพื่อนยอมรับเราอ่าเรารู้สึกเท่ผมก็เป็นหนึ่งคนก็ยกพวกมาตีกันแล้วถูกตำรวจจับเสร็จแล้วตำรวจก็เหมือนกับให้คุณพ่อหรือให้ครอบครัวแล้วก็อาจารย์มารับรู้แล้วก็เซ็นตัวรับออกโดนจับทั้งหมดสิบคนเนี่ยเก้าคนเนี่ยพ่อแม่เข้ามาเอาออกหมดเลยนะพอมาถึงคิวผมเนี่ยพ่อไม่เอาออก
มันกลัวเรา อ่าครับ อ่าใช่ใช่ครับ โอ
พ่อบ้อกว่าให้นอนสถานีตำรวจสักคืนดัดสันดานมันคือเขาเมาไงมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะพี่ชายหรือพ่อเขาไม่แน่ใจก็เซ็นรับตัวออกมาพอรับมาเราก็โทรกลับไปที่บ้านโอ้พ่อแบบประมาณว่ากลับมามึงโดนตีแน่อะไรเงี้ยนั่นคือการตัดสินใจครั้งแรกเลยที่หนีออกจากบ้านเลยรู้สึกว่ากลับไปกูโดนตีแน่เลยก็วางโทรศัพท์และหนีออกจากบ้านพอหนีออกจากบ้านมาเราจะไปนอนบ้านใครเราก็ต้องไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้เพื่อนสนิทเราเพื่อนสนิทเราติดยาพอดีเลยมันก็ถามว่าเอาวะเรียบร้อยเราก็จับการเลยมันมีจังหวะชีวิตหนึ่งในตอนช่วงที่เสพยาได้หกเดือนเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆของผมเราอยู่เด็กเกเรแล้วเด็กเกเรก็จะเหมือนกับเอาน้องผู้หญิงคนนึงไปกระทำชำเราที่บ้านร้างข้างโรงเรียน้
อืมครับ ยืนจนแล้วเรียบร้อย โอ อ่าครับ
มันก็ถามผมว่าไปหรือเปล่าผมตอบไม่คิดเลยไป
ไป
แต่ไม่ทำนะที่ไปเนี่ยคือต้องการจะแบบหาสถานที่ไปเสพยาเสพเสร็จพอกลับบ้านเพราะปกติผมเป็นเด็กวัดไง
อ่า ครับ
เวลาเราเลิกเรียนเนี่ยเอายาบ้าไปส่งไปวัดเรารู้สึกว่าไปที่เนี่ยเสพแล้วเราก็กลับก็ทำอย่างนั้นไปถึงเสพเสร็จแล้วก็กลับใครจะทำอะไรก็ทำไปเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจจับ
โอ้
จับหมดทุกคนแล้วผมกลายเป็นจำเลยที่สามเหมือนผู้หญิงเนี่ยบอกว่าผมมาเป็นคนทำด้วยเพราะว่าต้องการจะเรียกเงินจากคุณพ่อผมนั่นแหละชีวิตเปลี่ยนเลยผมติดบ้านเมตตาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็คือคุกเด็กตรงแจ้งวัฒนะเดี๋ยวนี้ปิดไปละ
อ่าครับ
เข้าไปเนี่ยเรามันหน้าตาเด็กอายุสิบห้าหน้าตามันน่ารักอะเย้ายวนชวนมนุษย์ผู้ชายในคุกอะแล้วผมโดนลุมกระทืบ
โดนบาโดนบาทาเลยครับ
โดน คือเขาว่าลุมกระทืบผมเพราะว่าเขาต้องการจะเอาก้นผมแต่จังหวะโชคดีมีขาใหญ่คนหนึ่งช่วยผมไว้
อืม
ผมก็เลยรอดมาได้
ผมโตมาในยุคที่ย่านย่านแถวบ้านผมเอาวงเวียนใหญ่กลางค่ำกลางคืนเนี่ยถนนเส้นนั้นเนี่ยเวิ้งนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยเที่ยวปะคะ อย่างนั้นแล้วก็จะมีคนสมโต
อ่าดมกาวนะ
ดมกาวเป่าถุงอยู่กลางวงใหญ่สอยดาวกันทั้งวันทั้งคืนเข้าไปตามตอกซอกซอยก็จะมีคนหายใจในถุงเป็นหมอรักษาตัวเองฉีดเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวชกจนเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
<laughs> สมโต ครับ เรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมดาเพราะมันไปตรงไหนมันก็เห็นตอนนั้นนะเห็นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรส่วนหนึ่งผมว่าสภาพแวดล้อมนี่แหละบวกกับตัวเราก็เป็นเด็กที่อยากรู้อยากลองผมก็ลองเลยและด้วยความอยากรู้อยากลองผมเนี่ยพาผมไปไกลเหลือเกิน
ครับผม
พาผมดำดิ่งไปเลยผมก็มามีลูกไวไปหน่อยด้วยอายุ สิบห้า สิบหก ความเป็นพ่อคนนั้นมันแวบขึ้นมาเฮ้ยกูจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ก็ไปหางานทำทำมันก็ไม่ทนเพราะเราเด็กติดยาไง
อ่าครับ
ไม่รอดแล้วอันนี้พ่อผมเลยพาไปฝากไว้กับเพื่อนเขาเป็นโรงงานก็เลยให้ผมว่าไปเป็นเด็กติดรถส่งของไปก่อนจนกว่าอายุจะถึงตอนผมผมไปอยู่พวกเด็กเด็กติดรถเนี่ยชีวิตผมก็เปลี่ยนทันทีขึ้นไปถึงไอ้มันนั่ง
ครับ
เปิดกันเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
ผมก็มองไอ้เราก็เลิกแล้วงานนึกออกไหมนั่งใส่กันยับเนี่ยเอาเปล่าเอาเปล่าเชิญเชิญชวนเราก็บอกผมเลิกแล้วครับเลิกแล้วเหรอโหดีนะเลิกได้อะไรเงี้ยแต่หัวสมองผมเนี่ยมันผมขายมาก่อนและความรู้สึกนี้มันก็กลับมาไงก็ไปถามมันว่าที่สูบกันอยู่เนี่ยแพงไหมมันบอกไม่แพงบอกเท่าไหร่ร้อยยี่สิบความโลภครอบงำทันทีแถวบ้านหกสิบบาทเนี่ย
หัวการค้า
กลับมาทันทีเลยร่างเก่ากลับมาปุ๊บไม่ทำแล้วงานเอามาขาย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 สุดท้ายก็เนี่ยสิ้นสิ้นอิสรภาพอะไรประมาณนี้
อ่าครับผม
ผมเนี่ยสมัยผมเรียนเนี่ยผมเป็นคนที่ลักษณะเป็นผู้นำคนผมมีพวกเยอะมากพอผมติดยานะติดยาหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าผมไม่เหลือเพื่อนสักคนเดียวเพราะว่าผมทำร้ายเพื่อนตัวเองหมด
อืม
งั้นยาเสพติดมันทำให้ผมไปถึงจุดที่แบบไม่มีคนเอาเลยสักคนเดียว
พี่เอิญกับพี่หลังคิดว่าการมีโซเชียลมีเดียทำให้แบบว่าคนในเรือนจำมีช่องทางในการกลับตัวได้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับคนที่ออกมาแล้ว
คือเราต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลมีผลมากแต่มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยครับบางคนใช้เป็นเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเขาส่วนบางคนถ้าเกิดใช้ไม่เป็นมันก็เหมือนดาบสองคมนะครับ
ครับ ครับผม
งั้นผมคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถสร้างตัวตนได้แต่ว่าเราจะสร้างตัวตนแบบไหนผมไม่รู้หรอกต่างประเทศหรือที่ไหนการสร้างตัวตนในด้านไม่ดีจะมีคนยอมรับหรือว่าให้คนเขาด่าก่อนแล้วเราค่อยกลับมาตัวตนผมไม่ว่ากันแต่ส่วนตัวผมสองคนผมคิดว่าผมเป็นโจรมาเยอะแล้ว
ครับ อืมครับ
ทั้งชีวิตผมเนี่ยเป็นโจรมาแล้วเป็นแต่ผู้ร้ายวันนี้ผมสองคนขอเป็นพระเอกคือผมจะสร้างตัวตนดีเท่านั้นจะพยายามสู้กับตัวเองไม่สร้างตัวตนไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมก็จะชื่นชมทุกคนที่พยายามกลับเนื้อกลับตัว
จริงๆเห็นพี่หลังกับพี่เอิญมีโอกาสได้เจอร็อกสตาร์ชื่อดังของเมืองไทยด้วยอย่างพี่เสกโลโซเป็นไงบ้างครับได้เจอพี่เสกเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าใช่
ตื่นเต้นนะเพราะว่า
ตื่นเต้น
สมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราฟังเพลงเขาเราชอบมากเลยแล้วรู้สึกว่าพี่เสกเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นดังระดับที่แบบไม่น่าเราไม่น่าจะไปเจอเราคนคุกอะเราคนคุกอะแต่วันนึงไปเจอแกวันนั้นไปกินข้าวที่บ้านโหนั่งโต๊ะเดียวกันอะและแกก็เหมือนกับอัธยาศัยดีเหมือนเป็นกันเองมากอะผมก็รู้สึกเออเว้ยมันมันตื่นเต้นนะเราเจอเหมือนกับเออคนที่เราเคยฟังเพลงเราจะบอกว่าไอดอลคนหนึ่งก็ได้เราฟังเพลงเขาประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อ่า
จนมาได้ร่วมเล่น เอ็ม วี กับเขาเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่โอ้มันสุดมากในความรู้สึกผมเจอพี่เสกวันวันที่มาถ่าย
อ่า เอ็มวี
เอ็ม วี เขาเดินมาเขามากอดสวมกอดเอิญเป็นไงหลังเป็นไงเอาเป็นไงสวัสดีด้วยเขาอัธยาศัยคือเขาน่ารักอะ
ครับผม
พี่เสกเขาเป็นอะไรที่เป็นกันเองมากอะไรเงี้ย
ครับผมพี่เอิญพี่หลังครับอยากให้โหวตนิดนึงว่าสามวงร็อกยอดนิยมในเรือนจำเนี่ยมีวงอะไรบ้างของพี่ๆทั้งสองคนครับ
สามเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นสามเนี่ยเป็นผมให้เอ่อ บอดี้สแลม
อ่า
บอดี้สแลมเพราะหลายๆเพลงเขาความเชื่อแสงสุดท้ายเรือเล็กควรออกจากฝั่งอะไรมันไปตรงกับชีวิตคนในเรือนจำ
ครับ
ที่มันต้องศรัทธาต้องเชื่อต้องต่อสู้ถึงจะอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
สองนี่ผมเห็นผมเห็นเปิดบ่อยๆที่แบบเป็นเหมือนเป็นเป็นเพลงมาร์ชแบบซิลลี่ฟูล
ซิลลี่ฟูล
ซิลลี่ฟูลเขาเขาสุดอยู่แล้วลำดับต้นๆผมว่าระดับโลกได้นะถ้าไม่ถ้าไม่ชะงักไปซะก่อนเนี่ยส่วนที่หนึ่งก็ให้โลโซครับ
อ่าโลโซ
เพราะยุคยุคที่โลโซดังเนี่ยยุคนั้นเนี่ยเนื้อเพลงของเขาหรือไม่จะเป็นชื่อเพลงเขาจะอยู่บนตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
<laughs>
ใจสั่งมา อะไรก็ยอมเต็มไปหมดพี่เสกนี่คือแบบสุดมากในตอนนั้นผมให้ให้ให้พี่เสก
อ่า
ของผมเนี่ยมันเป็นยุคนี้ยุคสมัยผมเป็นเด็กติดคุกเด็กนะปีสองพันสี่สิบสองต้องซีรีส์ฟูวัดใจ
ซิลลี่ฟู วัดใจเลยโอ้วัดใจเลยข้างใน
เติบโตขึ้นมาเนี่ยไปเข้าเรือนจำพวกเรือนจำทหารเนี่ยมันก็มานี่เลยครับพี่เสกโลโซใจสั่งมา
ใจสั่งมา
พอเข้าเรือนจำยุคปัจจุบันก่อนปล่อยกลับมานะบิ๊กแอส
อ่า
คนไม่เอาถ่าน
อ่า
<laughs> เปิดบ่อยเปิดเป็นเพลงมาร์ชเนี่ยเปิด
เปิดเป็นเพลงมาร์ชเลยคือในมุมของผมนะดนตรีร็อกเนี่ยถามว่ามีอิทธิพลทำให้คนไปตีกันไหมเนี่ยผมว่าไม่ใช่ถ้าจะตีกันเนี่ยเปิด Baby Shark ผมก็ตีได้
<laughs>
การที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยหรือว่าเด็กช่างเนี่ยไปคอนเสิร์ตเนี่ยผมว่าเขาเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นสนามบูของเขามากกว่าสนามสร้างชื่อไปเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถจะรวมตัวกันไปได้เยอะๆถ้าเขาจะไปตีกันในซอยไปกันห้าร้อยคนมันเข้าไม่ได้แน่
ครับผม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับพี่หรั่งพี่เอิร์นครับคิดว่าดนตรีอ่ะมีผลเยียวยาคนในเรือนจำขนาดไหนครับผม
สำหรับผมมากนะมากเลยมากเลยเพราะว่ามันช่วยนะมันช่วยผ่อนคลายมันช่วยทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีเพราะเราอยู่ในพื้นที่ที่มันโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรข่มขืนหัวใจภาษาผมเรียกข่มขืนว่าจะทำอะไรต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบมีทุกอย่างหมดการฟังเพลงมันเหมือนผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบโอเคคิดถึงความหลังสมัยนั้นรักดูแลไม่ได้ของพี่ปั๊บเราทำอะไรอยู่กับแฟนอะไรมันมันมันสามารถจินตนาการได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ผมว่าเพลงเนี่ยสำคัญ
ผมว่าสำหรับผมว่ามีผลต่อชีวิตเลยมีผลต่อชีวิตเลยผมเคยอยู่ในเรือนจำเนี่ยอย่างที่ผมบอกช่วงเวลาหนึ่งเรือนจำหนึ่งไม่เปิดเพลงให้ฟังเนี่ยโอ้โหมันมันมืดไปเลยนะสมองความคิดอะไรจิตใจมันมืดไปเลยแล้วผมว่าเพลงเนี่ยดนตรีมันเป็นอะไรมากกว่าดนตรี
ครับ
นั้นดนตรีมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเยียวยาจิตใจอ่าช่วยช่วยเรามาก
ครับผม
มันบางเรือนจำมีข้อจำกัดอะไรประมาณในการไปให้ความบันเทิงกับผู้ต้องขังเป็นสิ่งดีนะนักโทษมันได้ปลดปล่อยมันไม่เครียดเนี่ยแล้วมันจะเป็นภาพจำนะผมจะบอกให้นะอย่างผมเคยใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างติดคุกอยู่ดีทนทุกข์ทรมานอยู่ดีแล้วมีศิลปินดาราคนนั้นเนี่ยเข้าไปหาเขาเนี่ยมันกลายเป็นภาพจำไปจนสิ้นใจเลยนะว่าครั้งหนึ่งอ่ะศิลปินคนเนี้ยเข้ามาหาเข้ามาเล่นดนตรีให้ฟังแล้วเขาจะเขาจะเป็น เอฟ ซี เราแบบเดนตายเลย
อืม
พวกคนคุกก็จะจำอย่างนี้
อ่าครับผมโอเคช่วงท้ายเราเห็นพวกพี่ๆไปเล่นหนังสั้นกันมาด้วยครับอยากให้ฝากไปดูนิดนึงครับผมเรื่องอะไรยังไงครับผม
ช้อยมึงต้องเลือก
อ่า
จริงๆผมไม่อยากได้บทแบบนี้นะไม่อยากเป็นพระเอกไม่อยากเป็นอะไรแต่ว่า
นี่เขาอยากจะเป็นผู้ร้ายจะให้เอาเป็นพระเอก
นานาให้ครับพระเอกไทยต้องลูกครึ่งไงครับพี่
ก็ฝากติดตามช่องหรั่งพระนครนะครับกับรายการฟังมันเพลินกับพี่เอิร์นวัดใหญ่นี่เป็นเจ้าของรายการนะและมีอีกรายการหนึ่งชื่อรายการอะไรฮะ
กำลังจะทำกันเริ่มทำชื่อรายการเขย่าโซเชียลครับ
เขย่าโซเชียล
ก็เริ่มเอาเรื่องราวในโซเชียลที่เป็นกระแสมาเขย่าขยี้เขย่าแล้วห้ามเมานะ
ครับผม
อ่า
ตามกติกาถ้าโดนเขย่าแล้วอย่าเมาอะไรประมาณนี้
อ่า
ทำไมถึงใช้คำว่าเขย่าโซเชียล
ก็ในเรือนจำเขาจะใช้คำนี้กันเวลามีประเด็นอะไรขึ้นมาคนนี้ไปทำอะไรมาเพื่อนฝูงก็จะมาเขย่า
อ่า
และหน้าที่เราก็คือต้องทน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 ไม่ได้ทนไม่ได้ห้ามเมา เมาแล้วถือว่าเสียการเสียทรงเสียรูปเสียทรงไปอะไรประมาณนี้
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมเพิ่งเทปแรกเป็นพี่เต้พระรามเจ็ดหรือเปล่าครับ <laughs> เห็นพี่ไม่ออก
สามหนึ่งเข้ามาทีละคนชนะหมดเลยในขณะที่ซิกอัพเนี่ยวิดพื้นซิกอัพใช้ไม้ตีไม่สะเทือน
คน โอเค ฝากชาว Headbangkok ติดตามรายการ Live and Loud ฝากติดตามพี่หรั่งกับพี่เอิร์นด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ